เมียตัวแทน คำโปรย สิงหราชหรือนายสิงห์แห่งไร่สิงหราช เขาถูกเจ้าสาวเทในวันแต่งงาน เจ้าสาวหนีไปกับผู้ชายคนอื่นทำให้เขาต้องบังคับให้น้องสาวของเจ้าสาวเข้าพิธีแต่งงานแทน อัญชัน หรือครูอัน ผู้อ่อนหวานเรียบร้อย เธอเป็นน้องสาวของอิงฟ้า เมื่อพี่สาวทิ้งงานแต่งงานไป เธอจำเป็นต้องเข้าพิธีแทน เพราะไม่อยากให้พ่อแม่ถูกประณามว่าเป็นคนเนรคุณ แต่เธอรู้ดีว่าเธอเป็นได้แค่เมียตัวแทนเท่านั้น ชีวิตแต่งงานทั้งสองเป็นไปด้วยดี เพราะสิงหราชมองเห็นความเรียบร้อยน่ารักของเมียตัวแทนคนนี้ จนเขาตกหลุมรักเธอในที่สุด แต่เมื่ออิงฟ้ากลับมาทวงคนรักคืน อัญชันจะทำยังไงได้ เมื่อเจ้าของหัวใจของเขากลับมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง สิงหราชจะจัดการยังไง เมื่อถูกยั่วยวนจากคนรักเก่า พี่จะทวงพี่สิงห์คืนจากทุกคนที่แย่งเขาไป เด็กจืดๆอย่างหนูอันไม่ใช่คู่ต่อสู้กับพี่หรอก พี่ไปก่อนนะ ฝากดูแลพี่สิงห์ด้วย อีกไม่นานพี่จะกลับมาทวงคืน